หรือเปล่างั้น I love
สนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา
ก็กลัว
ผลิตภัณฑ์แพนทีน
แย่งเธอไป บอกว่าฉันรักมั่นคงตรงไปหรือเปล่า
รูปเสือที่ข้าเห็นในห้องไอ้โรม เหมือนกับที่ตระกูลไอ้หมื่นฤทธิ์ใช้ไม่มีผิด ข้ามั่นใจ ว่าไอ้โรมคือไอ้หมื่นฤทธิ์กลับชาติมาเกิด นำซ้ำ ข้าวของในห้องของมัน ดูราวกับเป็นสมบัติของแผ่นดิน มันต้องคิดคดโกงแผ่นดินเป็นภพที่แล้วอย่างเป็นแน่
โอ้ยโอ้ยลูกพี่นี่ลูกพี่โกรธไอ้คุณโรมแล้วหรือโกรธฉันเนี่ย
โกรธไอ้โรมนี่แหละ เป็นคนชั่ว แต่กลับแซงว่าเป็นคนดีและเข้ามาหาแม่การ
นี่ลูกพี่ ถึงลูกพี่จะไปเจอไอ้รูปเสืออะไรนั่นน่ะ แต่ลูกพี่ก็ยังไม่เคยเห็นกับตายนะว่าเขาเป็นคนไม่ดีจริงๆอะลูกพี่
ข้าไม่จำเป็นต้องเห็น เส้นข้ามันบอก
แต่ยุคนี้มันไม่ได้ลูกพี่ เราไม่มีหลักฐานเราไปปักปั๊มเขาแบบนี้ติดคุกแล้วลูกพี่
เช่นนั้น ข้าจะหาหลักฐานให้เจอว่ามันต้องการสิ่งใดจากแม่การกันแน่
พี่ขุนปราบพี่ขุนปราบรีบไปแอบก่อนเร็วตอนนี้แม่กับพี่ก้านกลับมาแล้ว
เหตุใดข้าต้องแอบ
เออน่ารีบไปแอบก่อนเร็วตอนนี้แม่กับพี่ก้านโกรธมาก ไปเร็วแกล้งหลับก็ได้
เก้า
ไม่ทันแล้ว
ไอ้ก้าวมานี่ ก้าน แม่ฝากด้วยนะ มานี่เลยไอ้ตัวแสบมานี่
นี่ก้าว ไปมีเรื่องกับเพื่อนที่โรงเรียนมางั้นหรือ วิชาที่พี่สอน ทำให้ก้าวกล้าลุกขึ้นมาสู้ น่าดีใจ
นี่นายสอนให้น้องฉันเป็นอันธพาล แล้วนายมีหน้ามาดีใจอีกเหรอฮะ วันนี้เนี่ย ฉันต้องไปทะเลาะกับพ่อเด็กที่ไอ้ก้าวมันต่อย และฉันยังต้องเถียงกับแม่แทนนายเพราะว่าแม่จะไล่นายออกจากบ้าน
หมายความว่า เจ้าอยากให้ก้าวโดนรังแกเพียงฝ่ายเดียวงั้นหรือ เจ้าอาจจะยอมได้แต่พี่ยอมไม่ได้
แต่ก้าวมันน้องฉันไม่ใช่น้องนาย ฉันอยากสอนให้น้องฉันเนี่ยแก้ไขปัญหาด้วยเหตุผล ไม่ใช่ใช้กำลัง
แต่พี่หวังดี
ถ้านายหวังดีแล้วมีปัญหาแบบนี้นะ ทีหลังไม่ต้องหวังดีกับฉันก็ได้นะเพราะแค่นี้ฉันก็เดือดร้อนมากพอแล้ว นี่ยังไม่นับเรื่องที่นายแอบตามฉันไปบ้านคุณโรม ฉันเคยบอกนายแล้วใช่ไหม ว่าถ้านายไม่หยุดใส่ร้ายคุณโรมอีกนะฉันจะไม่พานายไปหาดาบ
นาการ เจ้าโกรธพี่มากเพียงนี้เชียวหรือ
ใช่ สิ่งที่ฉันพูดเนี่ย กี่ครั้งแล้วที่พูดไปแล้วนายไม่เคยฟังอ่ะ อวดเก่งคิดแต่ว่าตัวเองถูก ถ้าคำพูดฉันไม่มีความหมายแบบนี้นะ ต่อไปอ่ะฉันจะไม่พูดอะไรกับนายอีก
ถ้าทางคุณก้านตองเขาก็มีใจให้นายเหมือนกันนะครับ อุตส่าห์เข้าไปค้นใน Facebook นาย จนรู้ว่านายชอบเสือ
ไอ้พล ฉันให้แก
ทุกอย่างกำลังไปได้สวยเลยนะครับนาย ทั้งเรื่องธุรกิจแล้วก็เรื่องดาบ
แกก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าแม่ของยายก้านตองมันน่าเงินขนาดไหน เอาเงินมาล่อ ตามันก็โตแล้ว
แต่นายครับ เมื่อ3 เดือนก่อนเนี่ย เราก็เคยส่งคนไปค้นบ้านที่อยุธยามาแล้ว แต่ก็ไม่เจอดาบพิชิตชัยเลยนะครับนาย
มันอาจจะมีที่ลับซ่อนไว้ไม่ให้ใครรู้ก็ได้ ถ้าไปกับมัน เดี๋ยวก็รู้เอง
ไอ้ก้าน เล็กแห้งหมูตุ๋นไม่งอก3นะ พี่ขุน <laughs> พี่ขุนหมอนที่ห้องตังเมมันขาดอ่ะ ตังเมยืมตัวพี่ขุนไปหนุนนอนหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เนี่ย แกจะเอาไปเลยก็ได้นะ แต่ระวังจะไปสร้างปัญหา
โอ้ ลักษณะจะมีเรื่อง
เดี๋ยวหมอเล่าให้ฟัง คนบ้าอะไรอ่ะขนาดหูยังหอมเลยอ่ะ
ตบหูฉีกเลย
นาการจ๊ะ ดื่มน้ำหน่อยไหมจ๊ะจะได้คลายร้อน นาการ ยืนลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่ตั้งนานไปพักหน่อยไหมจ๊ะ เดี๋ยวพี่จัดการแทนเอง โต๊ะ5ใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวพี่จัดการให้
เชื่อแล้วว่าโกรธจริง นี่คิดว่าพี่ขุนพรางตัวอยู่นะเนี่ย ไอ้ก้านทำเหมือนมองไม่เห็นพี่ขุนเลยอะ
เนี่ยไม่ใช่มนต์พรางตัวหรอกเขาเรียกว่ามนต์ไม่เห็นหัวเลยแหละ ตั้งแต่เช้ามาเจ๊ยังไม่สนใจลูกพี่นะลูกพี่คุยด้วยก็ไม่คุย นี่จะเป็นแบบนี้กันอีกนานแค่ไหนเนี่ย
ช่วยฉันซื้อหน่อยสิวะ ฉันรู้ว่าแกเป็นนักเลงพระแต่ฉันนั้นไม่มีพระฉันมีแต่ดาบ เอางี้เดี๋ยวฉันเอาไปให้แกดูก่อนก็ได้ โอเคเจอกัน
โอ้ยแม่จะไปอยากกินปลาเผาอะไรวันนี้เนี่ย กินพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอวันนี้ฉันนอนตกหมอนอะคอเคล็ดก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้ ฉันอยากจะกินวันนี้ไปเลยแกไปหาเตามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยอีบ้าเอ้ยมาคอเคล็ดอะไรวันนี้วะเนี่ย แล้วถ้าเกิดมันเดินงอยคอมาตรงนี้มันก็ต้องเห็นดาบที่เราซ่อนสิวะ
อะไร
เอาเปล่าครับแม่ไม่มีอะไรแม่นั่งก่อนจ้าแม่นั่งก่อนนะจ๊ะ อ่ะนี่จะหาเตาใช่ไหมนู่นเตามันอยู่ทางนู้นนู่นไปหาทางนู้นนู่น
ฉันว่าอยู่ทางนี้
เฮ้ยฉันบอกแล้วไงว่าอยู่ทางนู้น
โอ้ยอยู่ทางนี้ เอ๊ะ นี่หาอะไรอ่ะ
อะไร อ๋อ ถึงว่าสิเห็นแกทำลับลับล่อล่อก็เป็นเพราะว่า แกเอาไอ้นี่มาซ่อนนี่เอง
โอ้โหทีนี้ละจำได้ อุ้ยมองอะไรเล่านู่นเตามันอยู่ทางนู้น
กูรู้ว่าเตาอยู่ทางนู้นแต่มึงอะเคลียร์กับกูทางนี้ก่อน
โอ้ยแม่มันตกฉัน
สมน้ำหน้า
หากเจ้าไม่ยกโทษให้กับพี่ พี่จะนั่งคุกเข่าเช่นนี้ จนกว่าเจ้า จะยอมเอ่ยปากพูดกับพี่